การประปาส่วนภูมิภาคเร่งพัฒนาระบบน้ำประปาพื้นที่คลองใหญ่จังหวัดตราด รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษค่ะ นางรัตนากิจวรรณผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค นายณรงค์ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เดินทางลงพื้นที่ สถานที่ก่อสร้างท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ พร้อมตรวจเยี่ยมจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งได้รับการพัฒนาเข้าสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ตามนโยบายของรัฐบาลในอนาคตผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคกล่าวว่า ได้ดำเนินการจัดหาน้ำดิบ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในอำเภอคลองใหญ่ ที่เกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงหน้าแล้ง รวมทั้งรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งทางการประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการต่อท่อน้ำดิบ จากอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหินมาผลิตน้ำประปา เพื่อป้อนเข้าพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ที่มีมูลค่าโครงการกว่า 200 ล้านบาทสำหรับโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการไปแล้วในเฟสแรกที่มีการวางระบบท่อแล้วบางส่วน ส่วนเฟสที่ 2 กำลังจะเริ่มดำเนินการคาดจะแล้วเสร็จช่วงปลายปี 2558 ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้วางระบบที่สามารถรองรับปริมาณการใช้น้ำของอำเภอคลองใหญ่ได้ถึง 10 ปี